คุณผู้ชมคะเข้าสู่วันที่ แปด แล้วสำหรับการหายตัวไปของคุณฐาปนะธีระเจริญปัญญาหรือคุณตี นักดำน้ำชาวไทยค่ะหายไปจากบริเวณเกาะโคโมโดประเทศอินโดนีเซียในระหว่างการดำน้ำครอบครัวยังมีความหวังนะคะว่าคุณตีจะยังมีชีวิตอยู่ค่ะขณะที่รัฐบาลอินโดนีเซียกำลังส่งเจ้าหน้าที่ช่วยเร่งกันค้นหาคุณตีค่ะติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
Now presumed dead after days of intense searching.
แปดโมง สามสิบเก้านาทีตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐเมื่อวานนี้
This is the last picture that Thapana Charoencharoenpanya, or T, took before taking his last dive.
สำนัก ข่าวดับเบิลยู บี เอแอลสื่อท้องถิ่นของอเมริการายงานว่า
The twenty-eight-year-old executive from the Turning Point Substance Abuse Clinic in East Baltimore was on a diving trip off the coast of Indonesia on April seventeenth,
นายฐาป นะธีระ เจริญปัญญา นักดำ น้ำชาวไทยวัยสามสิบ ปี สูญหายในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่าน มา
when he and his three friends got caught up in strong currents.
ขณะ ดำน้ำอยู่ที่เกาะโคโมโดประเทศอินโดนีเซีย รายงานข่าวระบุว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้บริหารด้านการเงิน ของคลินิกบำบัด
When they made it to the surface, T's friends told rescuers that they last saw him signaling that his oxygen was running out.
ผู้ติดยาเสพติดที่ใหญ่ ที่สุดแห่งหนึ่ง ในสหรัฐ ชื่อ Turning Point มาสามปีแล้ว และกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองประธาน มิลตัน วิลเลียม ผู้บริหารระดับสูงของคลินิก Turning Point
Turning Point
ให้สัมภาษณ์ว่า
T's fashion, he, he untethered himself to try to get help. And in his efforts, he lost his
ตี ห รือถาปนะ เป็นคนที่มักจะไม่เรียกร้องให้คนช่วยเหลือ เขามักจะคอยช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ พวกเขารู้สึก
Accepting that the search is now a recovery effort to find T's body,
เศร้าอย่างมาก และจะทำพิธี รำลึกถึงเขาช่วงสายวานนี้
devastated his coworkers.
นอกจากนั้น
Diving was T's passion, and he took diving trips all over the world.
จะปลูกต้นไม้ จากเมืองไทยไว้ที่ หน้าคลินิกเพื่อเป็นการ รำลึกถึงถาปนะ
He was born and raised in Thailand and left his family.
ด้วย แปดวันแล้วที่แม่และพี่สาวรวมถึงญาติๆของถาปนะ หรือที่ครอบครัวเรียกว่าแตงโม เป็นห่วงและกังวลอย่างมากต่อการหายไปของเขา ครอบครัวเล่าว่าแตงโมเดินทางจากอเมริกาวันที่ สิบเอ็ด เมษายน เพื่อกลับเมืองไทยมารับแม่ไปอยู่ด้วย เพราะเพิ่งเก็บเงินซื้อบ้านได้ แต่วันที่ สิบสอง เมษายน ได้โทรศัพท์แจ้งครอบครัวว่าเดินทางถึงฮ่องกง และจะแวะดำน้ำที่โคโมโดอินโดนีเซียก่อน และหลังจากนั้นทางบ้านก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับอีก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครอบครัวจึงได้รับทราบจากเพื่อนต่างชาติของถาปนะที่ร่วมดำน้ำวันเกิดเหตุ
โมเขาอยู่ในเอ่ออยู่ระดับความลึกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมตร
ค่ะ
นะคะในขณะที่เอ่อคนอื่นจะอยู่ที่ระดับประมาณ สิบเจ็ด เมตร สิบแปดเมตร
อืม
โดยประมาณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเมื่อเมื่อเมื่อมีคลื่นเกิดขึ้นโมเขาก็ส่งสัญญาณขึ้นมาแล้วว่าอ่ะโอเคถังออกซิเจนเขาเนี่ยไม่พอ
อืม อืม
นะคะถังออกซิเจนไม่พอ ทางเพื่อนเขาที่อยู่ข้างบนนะคะชั้นข้างบนเขาก็สังเกตเห็นแล้วว่าโอเคอ่าไม่พอแต่ในขณะที่โมเขาส่งสัญญาณเนี่ยมันได้เกิดคลื่นใต้น้ำขึ้น
อืม ค่ะ
ลักษณะคลื่นก็คือเหมือนเหมือนเป็นคลื่นเป็นเป็นเครื่องซักผ้าค่ะหมุนเป็นลักษณะของเครื่องซักผ้า
อืม อืม
แล้วก็วินาทีนั้นนะคะก็พัดโมหายไปจากแนวที่แนวดำน้ำ
อืม นี่เป็นภาพสุดท้ายของถาปนะก่อนที่เขาจะลงดำน้ำและสูญหาย และนี่คือภาพจากอุปกรณ์วัดระดับความลึกที่อยู่ติดตัวหนึ่งในเพื่อนของฐาปนะที่รอดชีวิต นักดำน้ำคนนี้อยู่ที่ระดับความลึกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร จากภาพแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงระดับความลึกในแนวดิ่งอย่างรวดเร็ว ผิดไปจากพฤติกรรมดำน้ำปกติ นั่นหมายความว่าอาจเกิดความเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำทำให้นักดำน้ำต้องขึ้นจากระดับความลึกที่เป็นอันตราย ขณะที่ฐาปนะอาจเผชิญสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่า เพราะข้อมูลจากเพื่อนของเขาระบุว่าฐาปนะอยู่ที่ระดับความลึกถึง สี่สิบ เมตร ขณะเกิดภาวะคลื่นใต้น้ำ ทีมข่าวไทย พี บี เอส ตรวจสอบข้อมูลล่าสุดกับเอกอัครราชทูตไทยประจำอินโดนีเซียระบุว่าขณะนี้การค้นหานายฐาปนะยังคงดำเนินการอยู่ทั้งบนบกและในน้ำ แม้เหตุการณ์จะผ่านมา แปด วันแล้ว
หน่วยตำรวจในท้องถิ่นนะฮะแล้วก็บริษัททัวร์ที่ดูแลคุณถาปนะนะครับแล้วก็ได้มีการเริ่มค้นหาตั้งแต่สูญหายไปแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่พบร่างของคุณถาปนะนะฮะหรือยังไม่พบตัวคุณถาปนะนะครับแต่เราก็ได้ให้ทาง ทางการอินโดนีเซียนะครับยังค้นหาอยู่นะฮะก็มีหลายฝ่ายนะฮะที่ช่วยค้นหาไม่ว่าจะเป็นตำรวจในท้องท้องที่นะฮะแล้วก็หน่วยเขาเรียกว่าหน่วย Search and Rescue นะฮะของพื้นที่นะฮะแล้วก็รวมทั้งกองทัพเรือของอินโดนีเซียด้วยก็ยังพยายามค้นหาอยู่นะครับก็หวังว่าจะพบคุณถาปนะนะครับ
ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านดำน้ำระบุว่ายิ่งนักดำน้ำลงไปในพื้นที่ลึกจะยิ่งใช้ออกซิเจนเพิ่มมากขึ้นหลายเท่า หากประกอบกับการถูกคลื่นซัดแรงอาจยิ่งทำให้ลงไปอยู่ในจุดที่ลึกมากขึ้นภายในเวลารวดเร็ว นอกจากนั้นระดับความลึกของการดำน้ำที่ปลอดภัยจะอยู่ที่ สิบแปด เมตร หากเป็นระดับผู้เชี่ยวชาญ สามสิบ เมตร แต่ระดับลึกสุดที่นักดำน้ำเพื่อการท่องเที่ยวจะรับไหวไม่ควรเกิน สี่สิบ เมตร การสูญหายของนายฐาปนะถูกพูดถึงอย่างมากในเว็บไซต์พันทิป นอกจากผู้คนในโลกออนไลน์จะช่วยสืบหาข้อมูลต่างๆแล้ว หนึ่งในผู้แสดงความคิดเห็นยังระบุว่าบริเวณที่เกิดเหตุเคยมีเหตุการณ์นักท่องเที่ยวสูญหายบ่อยครั้ง หนึ่งในนั้นเป็นเหตุการณ์นักดำน้ำห้าคนหายตัวไป และพบติดอยู่บนเกาะซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของมังกรโคโมโด สัตว์โบราณที่กินเนื้อเป็นอาหาร ฐาปนะรักการท่องเที่ยวเดินทางไปมาแล้วเกือบรอบโลก กิจกรรมที่ทำเป็นประจำคือการดำน้ำ เขาเป็นนักดำน้ำที่ถือว่าอยู่ในระดับชำนาญการ และเป็นครูสอนดำน้ำในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ครอบครัวเล่าว่าเขาเป็นเด็กเรียนเก่ง สอบชิงทุนไปศึกษาต่อที่ประเทศสวีเดนจนจบปริญญาตรีด้านไฟแนนซ์ และจบปริญญาโทสองใบที่สวีเดนและอเมริกา ขณะนี้ครอบครัวยังฝากความหวังกับเจ้าหน้าที่จะตามหาตัวเขาเจอได้ในที่สุด วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย พี บี เอส รายงาน
เกาะโคโมโดที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นหนึ่งในความใฝ่ฝันของนักดำน้ำนะคะขึ้นชื่อเรื่องความงดงามของระบบนิเวศวิทยาใต้น้ำค่ะและมีสัตว์ป่าสัตว์น้ำที่เต็มไปอย่างนานาพันธุ์ค่ะ เกาะโคโมโดอยู่ทางตอนใต้ของอินโดนีเซียลักษณะทางภูมิศาสตร์เกาะทอดตัวขั้นกลางระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย เป็นแนวกระแสน้ำที่ผสมศูนย์รวมทางชีวภาพจากสองฟากสมุทรค่ะ การเดินเรือในร่องน้ำบริเวณเกาะโคโมโดเป็นเรื่องเสี่ยงอันตรายเพราะว่าเป็นร่องน้ำแคบๆระหว่างเกาะน้อยใหญ่ที่เชื่อมกันระหว่างน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งมีระดับน้ำทะเลสูงกว่าน้ำในมหาสมุทรอินเดียกว่าหนึ่งฟุตหมู่เกาะบริเวณนี้เป็นรอยต่อของทะเลทั้งสองมหาสมุทร ช่วงที่น้ำลงทางฝั่งมหาสมุทรอินเดียจะทำให้น้ำจากฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกไหลเข้าไปทำให้เกิดกระแสน้ำหมุนวนจนได้ชื่อว่าเป็นร่องน้ำที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวแรงและไหลเร็วที่สุดในโลกการดำน้ำที่นี่จึงต้องระมัดระวังเรื่องกระแสน้ำที่ไหลแรงเป็นพิเศษนอกจากจะมีกระแสน้ำเชี่ยวแรงแล้วยังมีกระแสน้ำมนวนที่หมุนวนเหมือนน้ำในเครื่องซักผ้าดึงนักดำน้ำจมลงไปในระดับความลึกอย่างรวดเร็ว โคโมโดจึงไม่เหมาะกับนักดำน้ำมือใหม่แต่ในความเชี่ยวแรงของกระแสน้ำทำให้ผาหินและแนวปะการังใต้น้ำมีความอุดมสมบูรณ์มีความงดงามดึงดูดให้นักดำน้ำไปที่นั่นเป็นจำนวนมากค่ะ